สวัสดีค่ะเพื่อนๆขอต้อนรับเข้าสู่นานาพยากรณ์ Channel นะคะ และนี่ก็เป็นคำทำนายประจำเดือนกันยายนนะคะ ต้องขออภัยในความล่าช้านะคะของเดือนนี้นะคะ เนื่องจากว่าแม่หมอเนี่ยนะคะป่วยนะคะ ต้องเข้าห้องผ่าตัดนะคะ ก็เลยมาอัพคลิปให้เพื่อนๆเนี่ยช้านิดนึงนะคะ หวังว่าจะไม่ว่ากันนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังคำทำนายพร้อมๆกันเลยค่ะ ช่องนานาพยากรณ์ของเรานะคะ จะใช้ลัคนาเป็นการดูเป็นหลักนะคะ เพราะว่าจะมีความแม่นยำกว่ามาก ถ้าใครที่ยังไม่ทราบลัคนาตัวเองนะคะ คุณสามารถไปตรวจเช็คได้นะคะ นานาได้ทำคลิปแยกต่างหากไว้ให้แล้วนะคะ วิธีตรวจลัคนาของตัวคุณเองนะคะ สามารถคลิกเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับใครที่ทราบลัคนาตัวเองแล้วนะคะ เราไปฟังคำทำนายกันได้เลยค่ะ และก็ถึงตาของชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะ ในเดือนนี้นะคะ ดาวดวงแรกที่จะย้ายนั่นก็คือดาวศุกร์นะคะ ซึ่งเป็นเจ้าบ้านบริวารแล้วก็ความเสียหายของคุณนะคะ ย้ายเข้าสู่ตำแหน่งสังคมค่ะ ตั้งแต่วันที่ 2 กันยายนแล้ว ถึงวันที่ 27 กันยายนนะคะ ช่วงนี้นะคะ จะคบใครเนี่ยให้ดูดีๆนะคะ ไม่ควรไว้ใจใครง่ายๆ เพราะเจ้าบ้านความเสียหายเข้ามาในตำแหน่งสังคม เพื่อนนะคะ หรือว่าคนรอบตัววงสังคมที่คุณอยู่เนี่ยนะคะ อาจทำเรื่องเสียหายบางอย่างให้คุณก็ได้นะคะ ไม่ควรค้ำประกันเด็ดขาด หรือในอีกมุมหนึ่งนะคะ คุณอาจจะมีการเสียเงินเพราะเพื่อน เช่น เลี้ยงข้าวเพื่อนก็เป็นได้ ก็ขอให้เป็นเรื่องที่ไม่ร้ายแรงนะคะแต่ว่ารอบคอบไว้ดีกว่าเนาะ ช่วงนี้อาจได้พบเจอเพื่อนใหม่ที่อายุน้อยกว่านะคะ และช่วงนี้คุณก็ดูดีมีเสน่ห์ออร่าจับเลยทีเดียว ใช้ตรงนี้ให้เป็นประโยชน์นะคะ สร้าง connection ทำความรู้จักกับคนใหม่ๆไว้นะคะ อาจเป็นกัลยาณมิตรหรือว่าคู่ครองของคุณในอนาคตก็ได้นะคะสำหรับคนโสด ต่อมาค่ะเป็นดาวพุธนะคะ เป็นเจ้าบ้านตัวตนนะคะ และครอบครัว ย้ายเข้าสู่ตำแหน่งสังคมตั้งแต่วันที่ 2 กันยายนถึงวันที่ 3 ตุลาคมค่ะ ช่วงนี้ถ้าคุณออกงานบ่อยๆนะคะ หรือว่าออกไปเจอผู้คนเยอะๆนะคะ ไปเจอเพื่อนสังคมใหม่ๆนะคะ จะมีโอกาสดีๆเข้ามา บวกกับดาวศุกร์นะคะ ในตำแหน่งสังคมทำให้คุณเนี่ยนะคะ เป็นคนที่ยิ่งน่าเข้าหา น่าเข้ามาทำความรู้จักด้วยในช่วงนี้นะคะ ยิ่งคุณแต่งตัวดีนะ พิถีพิถันในการแต่งตัวนิดนึงนะคะ เสริมสวยเสริมหล่อเข้าไปนะคะ ให้รู้สึกว่ามั่นใจดูดีขึ้นมานะคะ ก็จะทำให้คุณเนี่ยยิ่งน่าเข้าหาเข้าไปใหญ่เลยนะคะ ซึ่งตัวคุณเองเนี่ยนะก็จะพูดเก่งขึ้นด้วยในช่วงนี้นะคะ จะแบบว่าชอบจ้าจ๋าออกสังคมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขอให้คุณเนี่ยโชคดีนะคะ ไปออกไปเจอคนเยอะๆนะคะ เพราะว่ารู้อะไรเนี่ยก็ไม่เท่ารู้จักใครนะคะ connection เนี่ยสำคัญมากจริงไหมและช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะสนิทสนมกับครอบครัวไม่ก็เพื่อนของคุณเป็นพิเศษนะคะ ตัวติดกันเลยไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดนะคะ เรียกว่าไปไหนไปกันเลยก็ว่าได้นะ ต่อมาค่ะ พระอาทิตย์นะคะ พระอาทิตย์นะคะเป็นเจ้าบ้านสังคมของคุณค่ะ ย้ายเข้าสู่ตำแหน่งครอบครัวนะคะ ตั้งแต่วันที่ 17 กันยายนถึง 18 ตุลาคมค่ะ อย่างที่บอกไปนะ ช่วงนี้คุณจะสนิทสนมกับครอบครัวคุณเป็นพิเศษนะคะ ซึ่งดาวอาทิตย์เนี่ยก็ย้ายมาเข้ามาสอดคล้องนะคะ กับดาวพุธนะ หรืออาจจะสนิทสนมกับคนในครอบครัวคนใดคนหนึ่งเหมือนเพื่อนเลยก็ว่าได้นะคะ เพิ่มเติมเนี่ยนะคะก็คืออาจมีหน้าที่ต้องรับผิดชอบมากขึ้นในครอบครัว มีเรื่องที่ต้องตัดสินใจ มีความรับผิดชอบนะคะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนอยู่ดีๆก็ได้ขึ้นมาเป็นหัวหน้าครอบครัวอะไรแบบนี้นะคะ ก็ ขอให้เป็นเรื่องที่ดีนะคะ เป็นการเติบโตที่ดีแล้วกัน ต่อมาค่ะ ดาวศุกร์นะคะ จะย้ายนะคะ ปลายเดือนนี้นะคะ เป็นดวงสุดท้ายในเดือนนี้นะคะ ดาวศุกร์เนี่ยเป็นเจ้าบ้านบริวารแล้วก็ความเสียหายนะคะของ ชาวเมถุนเนาะ เข้ามาสู่ตำแหน่งครอบครัวค่ะ ตั้งแต่วันที่ 27 กันยายนถึงวันที่ 21 ตุลาคมนะคะ ช่วงปลายเดือนนี้นะคะ ให้ระวังนิดนึง มีเกณฑ์นะคะ มีเรื่องเดือดร้อนในครอบครัว จะหนักหรือเบาเนี่ยนะคะ บอกไม่ได้เลยนะคะ ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละคนนะคะ อาจจะเกิดหรือไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้นะคะ อันนี้นานาไม่สามารถบอกให้ได้จริงๆนะคะ เพราะว่าไม่เห็นพื้นดวงของแต่ละท่านเนาะ หากไม่ใช่คนนะคะ ก็อาจจะเป็นทรัพย์สินของมีค่านะคะ เช่น บ้านเกิดความเสียหายต้องซ่อมแซม หลังคาอาจจะรั่ว รั้วอาจจะเสีย ประมาณนี้นะคะ ให้พูดคุยสื่อสารกับคนในครอบครัวให้มากๆนะคะ มีปัญหาอะไรจะได้แก้ได้ทันเวลาและถูกจุด ใช้ความสนิทสนมช่วยกันฝ่าฟันปัญหานะคะ ภาวนาขอให้เป็นเรื่องเล็กๆไม่น่ากังวลอะไรละกันเนาะ เดือนนี้นะคะ โดยรวมเนี่ยดีจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามา ความรักก็ราบรื่นดีนะคะ ขอให้คุณเนี่ยตักตวงช่วงโอกาสนี้ให้ได้มากที่สุดนะ เพราะจังหวะดีๆแบบนี้ไม่ได้มีตลอดนะคะ ใครที่กำลังฟังถึงตรงนี้แล้วรู้สึกว่ายังไม่ตรงกับเรื่องราวของตัวเองนะคะ มี2อย่างนั่นคือพื้นดวงนะคะ ต่างออกไปหรือว่าลัคนาเนี่ยไม่ตรง หากคุณมีปัญหานะคะ หากคุณมีปัญหาชีวิตอยากปรึกษานานาก็สามารถ แอดไลน์มาได้ที่ ID นี้นะคะ ยินดีให้คำปรึกษา แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ